ก็สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมตอกส้นรองเท้าครับซึ่ง ผมไม่มีในดำแบบนะฮะแล้วเพลงเป็นเกมในตำนานครับ มาลองเล่นไงครับสตาร์ทเกมเลยนั่งดูคำแนะนำแบบ ก็โอเค มันก็อธิบายไปปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ข้ามแม่งเลยครับ ส้นรองเท้ามึงจะยาวไปไหนครับ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนก็ได้เดี๋ยวผมลดเสียง ให้ เกมกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะรบกวนเสียงเนี่ย โอเค โอเคนะ หาเรื่องไงวะอ๋อ ส้นรองเท้ามึงจะยาวไปไหน มึงจะยาวไปไหนอีกนี่นี่นี่ ไอ้สกิกกำลังตี โอเคไม่อธิบายแล้วเมื่อกี้อธิบาย มึงจะยาวไปไหนมึงจะยาวไปไหน มึงจะยาวไปไหนเยี่ยม เคลียร์ครับโอ้โห 2004ครับโอ้2004แต้มเก่งขนาดนั้น เกมอันนี้ มึงไม่ยอมซื้ออันเล็กมาละมึงไม่ยอม อาจจะชิเฮ้ย ได้ไงวะ ยายมึงไม่ยอมซื้ออันเล็ก มึงจะยาวไปไหน จะยาวไปไหน โอ้ไม่ยอมซื้อรองเท้าแตะโอ้โห ไม่เทพเลยมึง ไอ้นี่ยาวโอ้โห ดู แล้วมึงใส่รองเท้าเกียร์ทำไมเนี่ย ใส่ทำไม ใส่ไอ้ ผ้าแบบนี้ใช่ปะ เนี่ย ไม่อ่ะ มันทำไม่ได้ เกี่ยวกับเยอะ มึงยาวนะครับ มึงจะยาวไปไหน จะยาวไปไหน จะยาวไปไหน จะ ไม่ไง เนี่ย เฮ้ย อ๋อเก็ตละโอ้โห มันไม่มีทางแก้เปล่าแบบนั้นอะ เราก็ต้องห้ามตีเบี้ยวแล้ว ลูกพี่เบี้ยวแล้ว ลูกพี่อันล่ากันสุดนั้น ทำไมวะ โอ้ติดลบ2,810เยนเนี่ย เดินทางเกียร์ส้นตีน จะยาวไปไหน เอ้ากำ กู ขวยเฮ้ย จะยาวไปไหนครับ คุณมึงจะยาวไปไหนครับโอ้โหแม่งเอ้ยมึงยาวไปไหนอะ จะยาวไปไหน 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 จะเอาไอ้สัก อ้าวเอ้ยไอ้ยาชี เกี่ยวกู ที่แก้ผมรู้แล้ว อันเดียวโอ้ยเหี้ย เอ้ามันไม่หลุดอะ เอากำ พ่อมึง ตาย พ่อมึง ตายสักเดี๋ยวอัพปีคลิปแล้วนะเราดันต่อไปอะ โอเคครับเราก็มาต่อเลย อะไรที่ผมผ่านดาวนี้มาได้โอเคเราจะมาถึงดาวนี้กันนะ นี่ เอากำ เอ้า บักฮามเอ้ยมึง จะซูมไปไหนครับ จะซูมไปไหน ไปไหน ไป เที่ยว ไปไหน จะซูมไปไหน โอ้โหดู เอ้า อีกกรรมละ บักฮามเอ้ย มาสิ1 2 3 1 2 3โอเค ช่างแม่งก็เอาอื่นก่อน คุย ไปตายแม่เลย มึงจะสูงไปไหนครับ เดี๋ยวอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันเป็นสเต็ป ไอ้เหี้ย เนี่ยมึงไม่ยอมซื้อรองเท้าแตะแล้วเลยแรก จะซูมไปไหน อะไรวะ ไม่ไงอ่ะ พอดีอ่ะ มันตอบไม่ไปอะดิเนี่ย เนี่ย มันตอบไม่ไปแล้วมันกูสูงกูถ้าตอบทีเดียวไปนะกูผ่านมาแล้ว ไอ้หอกเลยกูติดลบเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราจะเล่นงานข้างล่างนะ เนี่ย นี่ก็ได้ เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับข้างล่างอะ ไอ้ห่า โอเค อ่ะ นี่เป็นตั้งค่าอะไรนิดหน่อยนะ นี่ บักหาเอ้ย วิธีกูไม่ผ่าน ไปแล้วนะอีกประมาณ3ทีหรือ5ไปแล้วนะเลิกเล่นนะ เลิกเล่นนะ เลิก หนึ่งทีผ่านไปยัง เหลืออีก2 ทีอะ2 ทีอะ ไม่ผ่านกูเลิกเล่น กูเลิกเล่นกูเลิกเล่น กูเลิกเล่น กูเลิกเล่นกูเลิกเล่นกูเลิกเล่น หนึ่งรอบอ่ะ เอีย อย่า ไปแล้วนะขอจบคลิปนี้นะครับ จะสูงไปไหนอ่ะ ไม่ใส่รองเท้าแตะอ่ะอ้าวไม่ยอมใส่รองเท้าแตะตั้งแต่แรกเนี่ยไม่เป็นรองเท้าเกียรรองเท้าแตะ มันสร้างโอ้โหไปแล้วมึง ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับพบกันในคลิปอื่นถ้าชอบก็ฝากกด subscribe and like นะครับถ้าไม่ชอบก็กด subscribe and like มึงไม่ชอบมึงไม่ชอบหรือมึงชอบมึงก็ต้องกด subscribe นะครับสวัสดีครับ